ยาโซซับ ชิบหายละ อะไรวะเนี่ย อยากเล่นแปลกแนวขนาดเลย เล่นแปลกแหวกแนว ยาโซ support โอเควันนี้อยู่กับผมเอง เล่นทวิตเฟสเฮ้ยทวิต อาจจะเป็นหนูท่อ เจอนิดเจอซัมมิลา โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมดีกว่า โอเคตอนนี้เราเข้ากันมาในเกมละ จะออกเป็นโดนเบด ชิ้นแรก เออออกเป็นโดนเบดชิ้นแรกแล้ว เฮ้ยยาโซ ไม่น่ามีอะไรละงั้นเดี๋ยว เข้าไปดูในเลนดีกว่า โอเคตอนนี้เราเข้ากันมาในเลนละเดี๋ยว ออกเคลียร์คลิปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์คลิปสักครู่ เออชาโตเราโดน เสียรถถังฟรีอีก ค่อนข้างชอบบวกเลยอ่ะ ขึ้นมาแล้วเพื่อนขึ้นมาแล้ว
Possibility abounds.
โอ้ รถถัง โอเค หายตัว เออเฮียไม่นะ โอเค เอายังไงดี ว่าเราค่อนข้างค่อนข้างเสียหลายๆอย่างอาชานจะลง แต่ว่าเรา เราลงไม่ได้รีซินเอามังกรอยู่อะ แล้วคีฟก็ดัน งั้นทำใจ ระวังนะ ตอนมิลากับทัพเพนเขาจะอาจจะไป เราค่อนข้างเสียเปรียบอะเรา ไปอะไรยาก ยิง ยิงยิงยิง ยิงยิง ยิง เนี่ยโซโหเราค่อนข้าง ค่อนข้างทำประโยชน์อะไรยากมาก ยาโซ โอ้ย เป็นบ้าอะไรวะ ก็เคลียร์คีปก็ทำไม กดยอมได้เลยไหมกดยอมเลยได้ไหม กดยอมเลยได้ไหมมะเร็งอ่ะ มันเล่นแปลกๆอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ โอเคได้อยู่ เลยโดนโดนหลายๆอย่าง object object เรายังไม่ได้สัก object เลย อาจจะต้องเล่นท้ายเกมจากท่าทาง เกมเราพอเราเล่นไม่ได้เพราะว่ายาโสเรา โอ้ ดูเกิน
Enemy double kill. Rampage.
ผมมองเดี๋ยวตา ตานี้ผมน่าจะไม่ไม่รอด เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวผมแถมให้อีกตาได้ เพราะว่า ยาโซเราค่อนข้างไปไม่ได้เลย ผมออกไปฟาร์มไม่ได้อ่ะเขาทำเคนก็คุมคุมกีฟไว้หมดเลย ถ้าผมออกไปฟาร์มผมก็ตายเลย
Slain enemy. Enemy double kill.
อ๋อ
Enemy triple kill.
คีป คือชอบชอบตีคีปแล้วก็แบบทำให้คีปผมเสีย ผมว่าให้เขาอยู่คนเดียวดีกว่า
Turret has been destroyed.
ตอนนี้เขาอยู่คนเดียวก็อาจจะเล่นดีกว่าก็ได้เชื่อผม
Killing spree.
โอเค nice เดี๋ยวผมรอดไป ผมก็จะปล่อยเขาเล่นไปคนเดียวยาโสเขาดูเหมือนว่าเขาชอบเล่นคนเดียวมากกว่าก็เลย คิดว่าให้เขาอยู่คนเดียวสบายใจกว่า นี่แทบเป็นไปไม่ได้อ่ะเพราะว่าเราแพ้หลายอย่างซามิลาคือเกิด ไป
An enemy has been slain.
เออ
You have been slain.
โอเคเกมที่สอง อันนี้เรา เออรับ รับพิการหลายรอบมากอะ ฝั่งเขาเป็นเซริกับเจนน่า เจนน่าล้านแต้มด้วย เดี๋ยว ไม่แต่ยากคนหนึ่งละ น่าจะพอไหวอยู่เพราะเชนเราเป็นตัวที่พอจะช่วยเราได้ แล้วเราโดนเปิดเชนเรายัดเกาะตัวเองได้ให้เราได้ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในเกม โอเคเขาเข้ามาในเกมนะเอาเป็นโดนเบสเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง ตัวเดิม
Welcome to Summoner's Rift.
อืม
Thirty seconds until minions.
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูในเลนแล้วเพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรมากตรงนี้เขาไม่ได้ไปเวทอะไรเออโอเคเข้ามาในเลนแล้วเฮ้ย เราจะพลาดกีบสองตัว แรก เราจะไม่ได้เจ็บคนเดียว
You have slain an enemy.
โอเค ประเด็นคือรถถังเราเสียดิ คือเชนเราไปบวกจังหวะรถถัง รถถังเราก็เสียฟรี ก็ทำให้ว่าเวลาเราอยู่ในเลน จะเล่นยาก โอเคไนท์ สวย ถือว่า
Ally has been slain.
ชามได้สวยมาก
Ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
โอเค รีบมาเราพักรีบเลยดีกว่า
You have been slain.
ไม่น่าไปเลยตอนนี้ ชอบดันนะก็ให้เขาดันนะ
Ally has been slain. You have slain an enemy.
สวยมากไนซ์ ถือว่าคุ้ม เออไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
Shut down. An enemy has been slain.
โอ้โห เกินไปอ่ะ เขาน่าจะดักเอาเรา
An ally has been slain. Enemy killing.
โอ้โห
Enemy rampage. Shut down.
โอเค โอเค ดีนะเกือบเกือบตาย แต่นานไม่พบคติคาทัดมาเลยอะขนาดนั้นนะ ขนาดนี้ก็คติคาทัดด้วยก็ดีนะ เปิดหัวฉันไปเลยอะจบจบ ช่วยหน่อยป้า
Enemy has been slain. An ally has been slain. Rampage.
เฮ้ยอีไม่มีอันติอีไม่มีอันติ
Ally has been slain. Unstoppable.
ขอให้ได้ยิงฟรีอ่ะพอเลย
A summoner has disconnected. An ally has been slain.
ถอย
Dominating. Double kill.
เฮ้ยชีฟ อะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น
Ally has been slain.
ได้นะ
An enemy has been slain.
ทีไม่มี อันตีด้วย เดี๋ยว
Shut down.
ไม่ตายนะ
Um.
โอเค มาช่วยดันนะ
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. An ally has been slain.
อ่าคาซาดิ น
Double kill.
เพื่อนเขาบวกกันอ่ะ
You have been slain.
รู้ ไม่
You have slain an enemy. Your turret has been destroyed.
เออนั่นแหละสวย สู้เลยไหว ไหนเซอร์ ก่อนมาก่อน น่าจะไม่ทันนะกับภาพทาง เอาเอาปาลอนเลยดีกว่านะ โอเค เปิดได้นะ เอาเอาไอ้นี่ก่อนดีกว่าป่ะ
Your inhibitor has been destroyed.
เจอล่างด้วย
You have slain an enemy.
<laughs>
Rampage.
ไล่ไป
Double kill. Ally has been slain. Killing spree. Enemy double kill.
โอ้
Shut down.
ไม่รอด
Enemy killing spree.
โอ้ ในร้านนี่คือสุดยอดเลยอ่ะ
Enemy dominating. Your turret has been destroyed. Your inhibitor
กันไม่ไหวอ่ะยีโผล่เยอะเกิน
has
ตีแต่บ้านเราอะ
Ace.
โอเค โอเควันนี้สำหรับวันนี้ก็ได้สองเกมแต่ว่ามันเกมมันแพ้อะเอาตามที่เห็นแล้วกันนะทุกคน โอเค see you again next time.